Computing Science by Teacher Lee. Computing Science by Teacher Lee.
สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาครูอุ๋ยคอมพิวเตอร์เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเรียนอะไร เดี๋ยวครูอุ๋ยจะทบทวนเนื้อหาสัปดาห์ที่แล้วกันก่อน สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆป .หนึ่ง จำได้ไหมครับ เราเรียนบทที่สองไป บทที่สองคืออะไร บทที่สองก็คือเรื่อง การแก้ปัญหา การแก้ปัญหาเป็นยังไงจำได้ไหมครับว่าครูสอนไปแล้วว่า การแก้ปัญหามีทั้งหมดสี่ขั้นตอนอะไรบ้างเรามาทบทวนกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะต้องรู้ก่อนว่าปัญหาคืออะไร ถ้าเรารู้ปัญหาแล้วเราก็ค่อยวางแผนในขั้นที่สอง วางแผนว่าจะแก้ปัญหานั้นยังไง จากนั้นเราก็เอาแผนที่เราวางไว้มาทำขั้นตอนที่สามนั่นก็คือการลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่เราวางไว้นั่นเอง พอเราลงมือปฏิบัติแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งดีใจนะครับว่าเราแก้สำเร็จบางทีปัญหานั้นอาจจะไม่สำเร็จก็ได้หรืออาจจะสำเร็จก็ได้เราจึงต้องมีขั้นตอนที่สี่ครับ นั่นก็คือการตรวจสอบตรวจสอบว่าปัญหาได้รับการแก้หรือยังอ่าสรุปก็คือสี่ขั้นตอนที่คุยสอนไปมีการ รู้จักปัญหาวางแผนแก้ปัญหาแล้วก็นำแผนมาลงมือทำสุดท้ายตรวจสอบนะครับจำดีๆนะเด็กๆมีสี่ขั้นตอนในการแก้ปัญหา และ คลิปที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วครูอุ๋ยสอนให้เด็กรู้จักวิธีแก้ปัญหาไปหนึ่งแบบจำได้ไหมครับนั่นก็คือการแก้ปัญหาโดยวิธีการ เปรียบเทียบอ๋อกลมเหมือนกันไหมมีห้านิ้วเท่ากันไหม สีเหมือนกันไหมแบบนี้เรียกว่าการเปรียบเทียบนะครับเด็กๆจำได้ไหมครับคลิปที่แล้วเราเปรียบเทียบหุ่นยนต์สองตัวกันอ่าว่ามีความแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงนะครับและเราก็เปรียบเทียบบ้านสองหลังนะครับบ้านสองหลังของเราว่าหลังไหนหลังคาสีหนึ่งหลังคาเหมือนกันไหมมีทางเดินเหมือนกันไหมมีรั้วเหมือนกันไหม หรือมีต้นไม้ไม่เท่ากันไหม แบบนี้เรียกว่าการแก้ปัญหาโดยวิธีการเปรียบเทียบนะครับ และในสัปดาห์นี้ครูอุ๋ยมีวิธีการแก้ปัญหาแบบใหม่มาสอนอีกหนึ่งอย่างครับ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆป .หนึ่ง ตามครูไปดูเลยนะครับว่าวิธีแก้ปัญหานั้นคืออะไร ปัญหาแบบที่สองก็คือการลองผิดลองถูกครับ การลองผิดลองถูกก็คือการแก้ปัญหาโดยการทดลองทำซ้ำๆจนกว่าจะถูกต้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูคลิปนี้กันก่อนนะครับเราจะได้เข้าใจ วิธีการลองผิดลองถูกกันมากขึ้นนะครับ
การแก้ปัญหาโดยการลองผิดลองถูก การแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกคือ การกระทำในการแก้ไขปัญหาโดย การทดลองหรือลองทำดู เป็นการเลือกเพื่อจะเอาไปลองทำดูว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องให้เลือกใหม่จนกว่าจะได้คำตอบที่ถูกต้อง ตัวอย่างที่นะคะ ลิปดากำลังดูโทรทัศน์ เห็นเขากำลังทำขนม ลิปดาอยากลองทำบ้าง เลยเข้าครัวไปเตรียมส่วนผสม หลังจากนั้นลิปดาก็ลงมือทำขนมครั้งแรกไม่อร่อยเลย ลิปดาเลยไปหาสูตรจากอินเทอร์เน็ต ครั้งนี้ขนมของลิปดาออกมารสชาติอร่อยเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากลิปดาได้ลองผิดลองถูกในการทำแล้วนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เรามีกิจกรรมตามหาภาพที่หายไป เด็กๆมาช่วยดูหน่อยนะคะ ว่าภาพที่หายไปเป็นภาพอะไร ระหว่าง หนึ่ง กิ่งไม้ สอง รังผึ้ง สาม ดอกไม้และ สี่ ก้อนเมฆ ช่วยกันคิดหน่อยนะคะ เฉลยค่ะ รังผึ้งนั่นเอง สรุปนะคะ การแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกคือการกระทำในการแก้ไขปัญหาโดยการทดลองหรือลองทำดู เป็นการเลือกเพื่อจะเอาไปลองทำดูว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องให้เลือกใหม่ จนกว่าจะได้คำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าเด็กๆครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างของการลองผิดลองถูกอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการแก้ปัญหาโดยการทดลองครับ เด็กชายตุ้งแหงวนะครับ ลองเอาชิ้นส่วนของแท่งทรงกลมกับแท่งทรงสี่เหลี่ยม ใส่เข้าไปในรูที่จะ เพื่อใส่เข้าไปในการลองเล่นเกมนะครับ ตุ้งแหงวก็ลองชิ้นนี้น่าสนใจใส่ลงลงในช่องสี่เหลี่ยมได้ด้วย รอบแรกเขาเอาทรงกลมใส่เข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมได้ แต่พอมาดูครับอีกแท่งหนึ่งเขา เอาแท่งสี่เหลี่ยมใส่เข้าไปในรูที่เป็นทรงกลมกลับว่าใส่ไม่ได้ อ้าวทำไมใส่ไม่พอดีล่ะ นี่รอบที่หนึ่งเขาทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เขาก็เลยล ลองทำซ้ำทำใหม่ครับ ทดลองผิดถูกใหม่ด้วยตัวเอง จะลองไปจนกว่าจะสำเร็จนะครับ งั้นลองเอาชิ้นนี้ใส่ลงไปในวงกลมดูสิ ปรากฏว่าทรงกลมใส่ไปในรูวงกลมได้นะครับ แล้วเขาก็เอาสี่ เหลี่ยม ไปใส่อีกครั้งหนึ่งในช่องที่เป็นสี่เหลี่ยม ก็ใส่ได้พอดีเหมือนกัน เห็นไหมครับ เย้ ใส่ลงได้ครบทุกชิ้นเลย เขาสามารถที่จะลองผิดลองถูกทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง จนในที่สุดเขาก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับ นี่คือการลองผิดลองถูก เรามาดูการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกถูกกันอีกวิธีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเกมเขาวงกต ลองมาดูนะครับว่าเป็นยังไง เกมเขาวงกตถือเป็นวิธีการลองผิดลองถูกอีกเกมหนึ่งนะครับ อ่า เราลองมาดูนะครับ เราจะแก้ปัญหาเกมเขาวงกตกัน เจ้ากระต่ายนะครับ จะเดินทางไปหาแครอท อ่า ขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนว่า ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือเราต้องพากระต่ายไปกินแครอท ส่วนวิธีแก้ปัญหาล่ะ เราก็จะวางแผนโดยการให้เจ้ากระต่ายลองไปเรื่อยๆ ลองด้วยวิธีแรกครับ ใช้ดินสอลากเส้นทาง ก็พบว่ามีอุปสรรคคือไปแล้วเจอทางตันเห็นไหมครับ รอบที่หนึ่ง ก็ลองแก้ปัญหาใหม่ โดยลองผิดลองถูกอีกครั้งหนึ่งก็เอาดินสอลากไปอีก ก็พบอุปสรรคอีกนะครับ ลากไปก็เจอทางตันอีก เราก็ลองเป็นครั้งที่สาม ลองใหม่ครับ โดยไม่ไปทางเดิมนะครับ เราก็ใช้แก้ปัญหาเส้นทางใหม่ เราก็ลองลากเส้นไปเส้นทางใหม่ดู จนในที่สุดก็ไปพบกับทางที่ไปเจอแครอท แปลว่าเราแก้ปัญหานี้ได้สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาแบบเกมเขาวงกตจึงถือเป็นการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกครับ เอาล่ะครับเด็กๆ ตอนนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดแล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดของสัปดาห์ที่แล้วกันนะครับ ให้เด็กๆไปเอาหนังสือวิทยาการคำนวณมาได้เลยครับ ตอนนี้เด็กๆได้หนังสือแล้วนะครับ เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ให้เด็กๆทำไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สามสิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบแปด นะครับ มาดูเฉลยกันเลย อ่า แบบฝึกหัด Activity สองจุดสาม นะครับ การเฉลยจะเป็นอย่างนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับ เฉลยข้อ C เพราะว่าภาพที่หายไปก็คงจะเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะว่าข้างบนเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ข้างล่างเป็นวงกลมวงกลมวงกลม เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบข้อ C นะครับ ส่วนข้อสองนะครับ รูปที่ขาดหายไปก็คือรูปดาวแบบ เจ็ดเหลี่ยมนะครับ เพราะว่า ข้ออื่นก็จะมีดาวห้าเหลี่ยม ดาวหกเหลี่ยม แล้วก็ดาวเจ็ดเหลี่ยม ส่วนอันที่ว่างอยู่เป็นเครื่องหมายคำถามนั้น ก็เป็นดาวแบบ นะครับ แบบเจ็ดเหลี่ยมครับ ต่อไปข้อสามตอบข้อ B boy นะครับ ผลไม้ที่หายไปก็คือแอปเปิลนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ตอบ A ant นะครับตัว A รูปที่หายไปก็คือรูปดวงจันทร์นะครับ ข้อที่ห้าก็เหมือนกันครับ ทุกรูปมีสัตว์อยู่สามชนิด เพราะฉะนั้น ตัวที่ขาดหายไปก็คือลิงครับ ตอบข้อ C ครับข้อห้า ส่วนข้อที่หกคำตอบ ของเล่นที่หายไปก็คือเรือใบนะครับ ตอบข้อ A ครับ เด็กๆสามารถหยุดวิดีโอตรงนี้ไว้แล้วก็เขียนคำตอบให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปเราไปดูเฉลยในหน้าสองต่อใน Activity สองจุดสี่ กันนะครับ หน้าต่อไป นี่นะครับคือเฉลยเขาบอกให้พิจารณาภาพต่อไปนี้ แล้วก็วาดวาดภาพที่หายไปนะครับ เราวาดเองนะครับ ขุยให้ดูคำตอบจะอยู่ตรงสีแดงๆนะครับ อย่างข้อหนึ่ง A B จุดจุดจุด D ตัวที่หายไปก็คือ C cat นะครับ เราก็เขียนลงไป ส่วนข้อสองเป็นตัวเลขนะครับ สิบ จุดจุดจุด สิบสอง สิบสาม ตัวเลขที่หายไปก็คือเลข สิบเอ็ด นะครับ ข้อสาม ลูกศรเห็นไหมครับ ชี้ไปทางขวา ชี้ไปทางซ้าย แล้วก็ชี้ไปทางขวาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นรูปที่หายไปก็ต้องชี้ไปทางซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ซ้ำกับตอนแรกเห็นไหมครับ เราก็วาดลูกศรที่ชี้ไปทางซ้ายนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ เห็นไหมครับ มุมสีดำข้างบน เป็นรูปที่หนึ่ง พอรูปที่สองขยับมาทางขวา รูปที่สามก็ต้องขยับลงไปข้างล่าง แล้วรูปสุดท้ายก็ขยับไปอีก เป็นเหมือน วิ่งเป็นเหมือนเป็นสี่ด้านสี่เป็นจะเป็นวงกลมรอบตัวเองกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นรูปที่สี่จะเป็นรูปตามนี้เลยครับ สี่เหลี่ยมทึบอยู่มุมล่างทางขวานะครับ ข้อที่ห้าครับ จากสามเหลี่ยมเล็ก ขยายใหญ่ขึ้น ขยายใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นรูปที่สุดท้ายที่หายไปก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ข้อที่หก จากสามเหลี่ยมเล็กไปสามเหลี่ยมใหญ่ ต่อภาพที่สามเป็นวงกลมเล็ก รูปต่อไปก็ต้องเป็นวงกลมใหญ่นะครับ อันนี้เป็นความใหญ่เล็กต่อกันนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ รูปเยอะขึ้นแล้วนะ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดมีหัวใจดาวแล้วก็จุดๆๆ คล้ายๆกับ activity เมื่อกี้เลยใช่ไหม ให้เราวาดภาพที่หายไป ภาพที่หายไปก็ต้องเป็นรูปสไมลี่คนหน้ายิ้มนะครับ เพราะว่าบรรทัดอื่นก็มีสไมลี่หมดเลย แต่บรรทัดนี้ไม่มี ข้อที่แปดครับ จากลูกศรบน จะชี้ไปทางขวา แล้วก็ลูกศรลงล่าง แล้วก็ลูกศรทางซ้าย แสดงว่าต้องมีสามลูกศรนี้เสมอเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อบรรทัดที่สองที่หายไปก็ต้องมีทางซ้ายแล้วมีทางขวาแล้ว ก็ต้องเขียนเป็นลูกศรที่ชี้ลงครับ ข้อที่เก้า มือคล้ายๆกันเลย มีสี่เหลี่ยม มีวงกลมสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นบรรทัดที่สองที่หายไปช่องตรงกลางก็คือสี่เหลี่ยมครับ ถึงจะครบ ข้อที่สิบข้อสุดท้ายนะครับสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมสีดำแล้วก็สี่เหลี่ยม บรรทัดล่างสุดเป็นห้าเหลี่ยมแล้วก็ห้าเหลี่ยมโปร่งใสแล้วก็ห้าเหลี่ยมสีดำ เพราะฉะนั้นบรรทัดตรงกลางมี หกเหลี่ยมสีดำแล้วก็ต้องมีหกเหลี่ยมที่มันสีขาวโปร่งใสเนี่ยสองอันนะครับเพราะฉะนั้นรูปที่หายไปจึงเป็นหกเหลี่ยมสีขาวครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเฉลยอ่า สัปดาห์ นี้นะครับมี งานให้เด็กๆทำต่อนะครับ และในสัปดาห์นี้นะครับเรามีการบ้านให้ทำให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด Activity สองจุดห้า ตั้งแต่หน้า สามสิบเก้า ถึง สี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า Activity สองจุดห้า มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ อ่าสำหรับหน้า สามสิบเก้า จะเป็นเกมให้เด็กๆลากเส้นนะครับอย่างข้อหนึ่งให้ลากเส้น เพื่อหา พาเจ้ายานอวกาศไปถึงดวงดาวนะครับข้อสองพารถนะครับไปกลับบ้านนะครับเด็กๆต้องหาวิธีใช้ดินสอ ลากเส้นดูนะครับหาทางออกถ้าเกิด ไปแล้วผิดก็ให้ลบลบแล้วก็เขียนใหม่ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับส่วนข้อสามเห็นไหมครับมีสามอันมีสับปะรดมี แอปเปิลแล้วก็มีองุ่นเด็กๆต้องเอาไปใส่ลังให้ตรงนะครับแล้วเอาใส่ยังไงก็คือลากใช้ดินสอ ใช้ดินสอสีสามสีนะครับจะได้มองเห็นว่าเส้นของสับปะรดเป็นสีหนึ่งแอปเปิลสีหนึ่งแล้วก็องุ่นสีหนึ่งเพื่อไปลงให้ตรงกล่องนะครับจะได้ไม่เส้นจะได้ไม่ทับกันให้ใช้สีสามสีลากเส้นหาทางไปนะครับนี่นะคุยใบให้นิดนึงแล้วเห็นไหมครับตรงแอปเปิลอ่า แล้ว สองจุดห้า ข้อที่สี่ล่ะข้อที่สี่นะครับเป็นเจ้ามดนะครับต้องให้พาเจ้ามดเนี่ย ขนอาหารนะครับกับลังเด็กๆครับสำหรับข้อสี่นี้เด็กๆสามารถลากเส้นนะครับหาไปเรื่อยๆเส้นนั้นลอดได้นะครับเพราะทางเดินของมดอาจจะคดเคี้ยวเพราะฉะนั้นเส้นมันก็จะลอดใต้ ใต้ทางเดินได้นะครับไม่ใช่เส้นขาดนะครับถ้าเราลากมาแล้วต้องลอดก็ลากไปเลยต่อไปได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็หาทางให้ไปที่หลังได้นะครับเส้น ค่อมได้อยู่ข้างบนได้ลอดข้างล่างได้นะครับต่อไป ข้อที่ห้าครับก็ให้หาว่ามีทางไปทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ทางทางไหนที่จะกลับบ้านครับต้องหาทางให้เจอลากเส้นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ทางก็สามารถลอดข้างล่างได้ด้วยหรืออยู่ข้างบนได้ด้วยนะครับให้เลือกว่าเส้นไหนที่จะกลับไปบ้านก็เอาดินสอลากเส้นนั้นนะครับ เอาล่ะครับ สรุปนะครับสำหรับการบ้านสัปดาห์นี้นะครับ ให้ทำ Activity สองจุดห้า หน้า สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด นะครับ ให้เด็กๆทำเสร็จแล้ว ไม่ต้องส่งมานะครับ ไม่ต้องส่งมาโรงเรียน อาทิตย์หน้าครูอุ๋ยจะพาเฉลยนะครับ เอาล่ะครับสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมนะครับ สังเกตดูที่ปุ่มด้านข้างคลิปนี้ ว่าสัปดาห์นี้ครูอุ๋ยมีเกมมาให้อะไรให้เล่น ลองคลิกไปดูนะครับ เราจะเปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ ถึงเวลา ตุ้งแงวแอนส้มเช้งผจญภัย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  ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ตุ้งแงวและส้มเช้งเข้ามาในปราสาทหลังที่สามแล้วก็พบกับเจ้ามนุษย์จอมปัญหา แล้วก็สามารถตอบปัญหาที่โอ้ยง่ายๆมากเลยทั้งสามข้อของเจ้ามนุษย์เจ้าปัญหาได้ ก็สามารถออกจากปราสาทหลังที่สาม ออกมาได้สำเร็จนะครับ ทั้งตุ๊กแง่วและส้มเช้งก็เลยเดินทางต่อไปเพื่อไปยังปราสาทหลังที่สี่ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกทั้งสองคนมองเห็นปราสาทหลังที่สี่อยู่ไม่ไกลนัก แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ ใกล้จะถึงปราสาทอยู่แล้ว อยู่ๆใต้พื้นดินก็เกิดเปลวไฟขึ้นมา เปลวไฟขนาดยักษ์เลย ขวางไว้ พี่ส้มเช้งทำไงดีเนี่ย มีไฟมากันเราไว้อะ โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวนะ เราจะทำยังไงดีเนี่ย อยู่ๆก็มีไฟขึ้นมา พี่ส้มเช้ง เอาไงดีเนี่ย คิดไม่ออกอะ เราจะต้องผ่านไฟนี้ไปนะ ไปทางอื่นก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าไฟขวางไปหมดเลยอะ น่ากลัวจริงๆร้อนด้วย ตุ้งแงวก็เลยบอกว่า อ่ะ ฉันมีของวิเศษเดี๋ยวขอค้นในกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะ โอเค นี่ไง คอปเตอร์ไม้ไผ่ ว้าว คอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วย แบบนี้เราก็บินข้ามกองเพลิงไปได้เลยใช่ไหมพี่ ใช่แล้ว งั้นเราข้ามกันดีกว่า ตุ้งแงวและส้มเช้งก็จัดการครับ ติดตั้ง คอปเตอร์ไม้ไผ่บนหัว แล้วก็บินไปเลย ชวีดแต่เขากำลังจะข้ามกองไฟได้อยู่แล้ว อยู่ๆครับ กองไฟเหมือนมีชีวิต ก็โผล่พุ่งขึ้นมา ขวางทั้งสองคนไว้ ทำให้เราสองคนต้องกลับมาที่เดิมครับ ข้ามไปไม่ได้ โอ้ยพี่ส้มเช้งเราข้ามไม่ได้แล้ว เอาไงดีอะจะมีวิธีอื่นอีกไหม โอ้ยแย่แล้ว ฉันก็ไม่รู้จะหาวิธีไหนแล้วว่า ตุ้งแงว ไม่มีอุปกรณ์เลยเลย ในกระเป๋าไม่มีเลย ขณะที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่นั้น อยู่ๆในกระเป๋าก็เกิดสั่นขึ้นมาเอง ขยับขึ้นมาเอง เนี่ยฮะกระเป๋าก็สั่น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 แล้วทันใดนั้นก็มีสิ่งหนึ่งออกมาจากกระเป๋า ลอยขึ้นมา วูดวิ่งวิ่งวิ่ง โห พี่ส้มเช้งนั่นมันอะไรอ่ะ เนี่ยเหรอ ก็คือดราก้อนบอลหนึ่งดาวเอ๊ะดราก้อนบอลหนึ่งดาวอ๋อที่เราได้มาจากเจ้าพวก ปีศาจเงือกใน ปราสาทหลังที่หนึ่งใช่ไหมใช่แล้วเนี่ยอยู่ๆมันก็สั่นในกระเป๋าของฉันแล้วก็ออกมาเองเลยอะ เอ๊ะพี่ส้มเช้งหรือว่าเจ้าดราก้อนบอลลูกเนี้ย จะดับไฟได้อืมนั่นนะสิ คงเป็นไปได้ไงเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะเพราะว่าลูกดราก้อนบอลนี้ก็มาจากศาลาหรือปราสาทน้ำน่าจะมีการดับไฟได้นะเรามาลองดู โอ เคครับหลังจากนั้นตุ้งแงวและส้มเช้งก็โยนดราก้อนบอลเข้าไปในกองไฟ จึง แล้วทันใดนั้นครับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นท้องฟ้าวุบวับวิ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 บวับแล้วก็มีก้อนเมฆมารวมกัน รวมกันหลายๆก้อนเมฆเข้าจนกลายเป็นเมฆสีดำขนาดใหญ่แล้วก็เกิดฝนตกลงมา อย่างหนักครับแล้วตกเฉพาะตรงที่เป็นกองไฟด้วยอยู่ๆกองไฟก็หายไป เย้พี่ส้มเช้งสำเร็จแล้วเราไปเก็บลูกดราก้อนบอลแล้วเข้าไปในปราสาทกันเถอะโอเคเข้าไปกันเลยพวกเรา ทั้งตุ้งแงวและส้มเช้งก็เข้าไปในปราสาทหลังที่สี่ได้สำเร็จ ในปราสาท หลังที่สี่ ตุ้งแงวและส้มเช้งก็ต้องตกใจในตัวปราสาทเพราะว่าในปราสาทก็มีกองไฟอยู่ในปราสาทจุดขวางไว้เต็มไปหมดเลยครับแล้วเป็นเหมือนทะเลสาบแห่งไฟเลยเพราะว่าในปราสาทเต็มไปด้วยไฟที่เหมือนสระว่ายน้ำที่มีแต่ไฟลุกไปหมดเลยพี่ส้มเช้งพวกเราจะไปยังไงเนี่ยโอ้ยุ่งแล้วเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน ในเมื่อดราก้อนบอลดับไฟได้เราก็ใช้ดราก้อนบอลนี่แหละจัดการดับไฟเลยแล้วกันอุ้ยอะไรจะง่ายขนาดนั้นนั่นน่ะสิ ระหว่างที่ตุ้งแหงและส้มเช้งแค่ถือดราก้อนบอลเดินเข้าไปใกล้ไฟ ไฟก็ค่อยๆหายไป เดินเข้าไปใกล้อีกก็หายไปอีก จนหายไปทั้งหมด ทั้งสระ เหลือแต่พื้นเปล่าๆนะครับ ทั้งสองคนดีใจมากเมื่อถึงปลายกำแพงกำลังจะเดินไปที่กำแพงเพื่อหาประตูทางออกทันใดนั้นก็มีสิ่งหนึ่งโผล่ขึ้นมาขวาง นั่นก็คือ <laughs> พวกเจ้าไม่มีทางผ่านไปได้หรอก <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป